สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk กับเรื่องราวมากมายทั้งในและนอกสนาม ตอนนี้คุณอยู่กับผม Tocktum Pansit วิชยคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นเสียง พร้อมแล้ว ติดตามกันเลยครับ
สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาไลฟ์กันนะครับใน Tocktum Talk นะครับ EP นี้เราจะคุยปูทาง preview ไปสู่ฤดูกาลของ NFL ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ช่วงเป็นฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ มีการย้ายทีม มีการเติมทีมทีมไหนที่ดูแล้วน่าสนใจมากๆ เทรดไหนที่มัน Impact ต่อเกมในลีกมากเหลือเกินนะครับ คุยกันสัก 5 คน 5 ดีลนะครับ 5 เทรดใหญ่ๆนะครับว่าน่าจับตามองไปที่ไหน และเหมือนเคยนะครับ คุยเรื่อง NFL คนขี้เหงาอย่างพันสิทธิ์ไม่คุยคนเดียวนะครับ จะต้องเรียนเชิญพระอาจารย์มาด้วยอยู่กับเราแล้วนะครับ ไปครับพี่สุเมธรัตนเพ็ญชาติ สวัสดีครับพี่เมธ
สวัสดีครับ
ตั้งแต่ที่จบซูเปอร์โบว์ไปมันก็มีการเทรดสารพัดมีข่าวหลายๆอย่าง
อืม
ภาพรวมแล้วพี่สุเมธมองการเทรดในปีนี้ดีกรีความน่าสนใจพี่สุเมธให้คะแนนยังไงบ้างครับ
คือต้องบอกว่าปีเนี้ยในช่วงปิดฤดูกาลหรือว่า Off Season เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะมีดีลสำคัญแล้วเป็นดีลที่หวือหวาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะปีนี้ทำให้คนเนี่ยอยากจะให้ถึงฤดูกาลเร็วๆเพราะว่าอยากจะรู้ว่าพอมีการเปลี่ยนแปลงมัน Impact หรือว่ามันจะทำให้ทีมเนี่ยยกระดับขึ้นมามากน้อยแค่ไหน
ครับ ทีมที่พี่สุเมธรู้สึกว่าเทรดแล้วรู้สึกดูดีน่าจะแบบดีดจากปีที่แล้วได้อย่างชัดเจนพี่สุเมธมองไปที่ไหนครับ
Denver Broncos ครับ
เห็นว่า การเอาจอห์นเอลเวย์กลับมาขว้างอีกครั้งหนึ่ง <laughs>
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนั้นขุดเยอะเกิน
ดังนั้น
อ่าฮะ
เริ่มต้นกันที่ 5 เทรดที่พี่สุเมธมองว่ามัน
อืม
Impact กับ
อืม
ฤดูกาลที่จะมาถึงมากที่สุดพี่สุเมธพร้อมแล้วขอเบอร์ 5 ก่อนเลยครับพี่
เบอร์5นะน่าจะเป็นแมตต์ไรอัน
แมทโอ้เอาคนแก่เหรอ
นั่นแหละ
เขาจากFalcons มาอยู่กับ Colts นะครับ ก็มีเทรดเป็นปี
ใช่ครับ
2022 นะครับ รอบ 3 พิกด้วยนะ
อืม
ที่เป็นสิทธิ์แลกกันไปนะครับ
เนื่องจากว่าทีม Colts เนี่ยองค์ประกอบหลายๆอย่างดีอยู่แล้ว มีเกมวิ่งที่ดีปีกก็อยู่ในระดับโอเคนะแล้วก็ทีมรับก็โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยการได้ quarterback อย่างแมตต์ไรอันมาน่าจะช่วยได้เยอะ
ครับ
น่าจะดีกว่าคาร์สันเวนเยอะแหละ เพราะคาร์สันเวนปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นจุดอ่อน แล้วก็พอหลังจากนั้นทีมก็ไม่เอา
ครับ
แล้วก็เลือกที่จะยอมที่จะเทรดเอาแมตต์ไรอันมา ก็หวังว่าจะเข้าโหมด win now ได้เหมือนกัน เพราะว่า
ครับ
มันก็เหมือนกับว่าขาดอยู่ตำแหน่งที่สำคัญนี้แหละ เพราะฉะนั้น การมาของแมตต์ไรอันน่าจะส่งผลบวกให้กับโค้ชในฤดูกาลนี้
ควอเตอร์แบ็ก6ฟุต4คนนี้ในวัย 37 ประสบการณ์ 15 ฤดูกาล ก็อาจจะเป็นคำตอบแต่แก่ไปไหม37
คือเอาเป็นว่านะการที่เขาเอาแมตต์แรนมาเนี่ยคงไม่ได้หวังว่าจะต้องให้อยู่กับทีมแบบประมาณ5ปีคงไม่ใช่
<chuckles> ไม่ต้องมาสร้างทีม
คงหวัง
<chuckles> ไม่ต้องมาสร้างทีม
ไม่ใช่ คือหวังว่าจะมาเนี่ยแล้วก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆประมาณสัก2ไม่เกิน3ปีเนี่ย
อืม ครับ
ต้องเห็นผลแล้วถ้าไม่เห็นผลก็ไม่เอาแล้วล่ะ แมตต์แรนมาน่าจะอันดับแรกเลยลุ้นแชมป์กลุ่มได้แต่ถามว่าเข้ารอบลึกแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ย ก็หวังว่าจะไปได้ดีแต่
อืม
อันนี้พูดตรงๆนะถ้าณตอนเนี้ย คือเข้ารอบไปเนี่ย ดีสุดน่าจะอยู่แค่ Divisional Playoff
กี่ดาวครับพี่เทรดนี้
เทรดนี้น่าจะให้ประมาณสัก2ดาวครึ่ง3ดาว
คะแนนเต็ม4ถูกเปล่า
คะแนนเต็ม10
คะแนนเต็ม4อันนี้2.5นะครับอ้าว
ครับ
คนต่อไปขอดูคนที่4หน่อยครับพี่สุเมธ
ที่คิดว่าจะเป็นเดวอนเท อดัมส์
อืมปีก
ปีก
ครับ
เทรดมาจาก Green Bay Packers
ครับ
แล้วก็แลกสิทธิ์ draft รอบแรกกับรอบ2ในการ draft ที่ผ่านมา
2คน ครับ
นะแล้วก็พอมาปุ๊บเนี่ยมาเซ็นสัญญา5ปี
อืม ครับ
141.25 ล้านเหรียญ เฉลี่ยเนี่ย 28.25 ล้านเหรียญเนี่ยเป็นอันดับ2ของสถิติค่าตัวสูงสุดเฉลี่ยต่อปีของปีก
อืม ครับ โอ้โฮ
ในบริษัท NFL
นะ เอาให้ตัวเลขในศักยภาพไปนะครับ4ฤดูกาลหลังสุดของทางด้านDavante Adams เนี่ยนะครับเขาใช้คำว่า at least เลยนะถ้าเกิดคุณไปดูนะจะต้องรับบอลอย่างน้อย100ครั้ง
อือฮึ
ระยะรวมสตาร์ทที่ 1,300 หลาและ 11 ทัชดาวน์ขึ้นไป
อืม อืม
โอ้โฮโคตรน่ากลัว <laughs>
<laughs> คือการมาครั้งนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งของการที่อดัมส์มาที่ทางทีม
เออ
Raiders เนี่ยเพราะว่ามันจะได้มีโอกาสได้กลับมาเล่นกับ เดริกคาร์ที่ทั้งคู่เนี่ยเคยเล่นในสมัยที่เรียนอยู่ที่
อืมอืม
Fresno State เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้ก็ค่อนข้างจะปรับจูนกันง่ายอ่ะเพราะว่าเคยเล่นกันมาก่อนมาแบบเนี้ยมันเท่ากับว่าเดริกคาร์มีอาวุธที่
ครับ ครับ อืม
ค่อนข้างจะไว้ใจได้เลยอ่ะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันน่าจะยกระดับทีมได้
อืมอืม นะครับจะ
โดยเฉพาะเกมการขว้างจากเดิมที่การขว้างนี่ก็อยู่ในขั้นที่โอเคใช้ได้เนี่ยมันจะขยับขึ้นมากลายเป็นว่ามีความน่ากลัวมากขึ้นตัวคุมปีกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะต้องพะวงประกบ 2กับเดวอนเท
ครับ อืม
อดัมส์มันทำให้ปีกตัวอื่นของทีมเนี่ย มีโอกาสที่จะ make play หรือทำอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้นดีขึ้น
ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดีเป็นตัวประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ Impact ขนาดไหนครับพี่สุเมธสำหรับดีลนี้
ถ้า4ดาวเนี่ยพี่ให้ 3ดาว3ดาวครึ่ง
อืม อืม ที่สำคัญพระเจ้าพระคุณอยู่กลุ่มโคตรโหดอะ
กลุ่ม
<chuckles>
<laughs> Group of Death ไง
โอ้
อ่าฮะ
Broncos Kansas City Chiefs แล้วก็ Chargers นะครับ
Chargers อือฮึ
อื้อฮือโหด โหดสัส นี่คือ 2 คนแรกนะครับ อันดับที่ 5 แล้วก็อันดับที่ 4 ครับพี่สุเมธ แปลกใจไหมที่ชื่อระดับนี้มันมาพร้อมๆกันหมดเลยอะปีนี้
คือน่าแปลกใจนะที่พี่แปลกใจมากที่สุดคือคนต่อไปที่จะพูดถึงเนี่ย
ใบ้หน่อยตำแหน่งไหนเผื่อคุณผู้ชมจะเดาด้วย
ตำแหน่งปีก
ปีกเนี่ยผมถ้าเกิดว่ามาหลังเดวันเต้อดัมส์ก็มีคนเดียวแล้วแหละ
<laughs> ปีที่แล้วเนี่ยอย่าลืมว่ามาโฮมเนี่ยมีอาวุธสำคัญสำคัญยังมีอยู่2คนเลยนะ
<laughs> ครับ
ก็คือเทริคฮิลกับเทวิสเคลซี่ การที่ทีมยอมปล่อยเทริคฮิลเนี่ย ถือได้ว่าแบบมันเป็นเรื่องที่ประหลาดใจแต่พอฟังรายละเอียดหรือว่าดูรายละเอียดแล้วก็ดูจากคำสัมภาษณ์อะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็พอเข้าใจได้นะ
ชีฟก็จะได้ 2022 เป็น draft นะครับ รอบแรกเนี่ยได้อันดับ 2 และ 4 นะครับ แล้วก็ 2023 เนี่ยรอบ 4 แล้วก็รอบ 6 นะครับ
ก็ถือว่า
ก็ได้กี่คนเนี่ย 1 2 3 5 คน
การที่
ครับ
KC เนี่ยเทรดไปให้กับ Dolphins เนี่ย ก็ถือว่าได้กลับมาเยอะพอสมควรคือต้องกลับไปในเรื่องว่าทำไมถึงได้เทรด Hills คือจริงๆเนี่ย
ครับ
Hills เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้หิวเงินแต่ว่า พฤติกรรมหรือว่าสิ่งที่มันออกมามันฟ้องว่าหิวเงินนะ
เงินเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการมาก แต่เขาแค่ไม่อยากให้ใครได้มากกว่าเขา
อะไรประมาณนั้น <laughs>
<laughs>
แล้วที่แสบก็คือเวลาพอย้ายทีมไปแล้วโอ้โหทิ้งระเบิดกลับมาที่มาโฮมเยอะมาก บอกมาโฮมไม่แม่นมาโฮมขว้างแม่นน้อยกว่าทูอาทาโกโลวาที่ อยู่ที่ไมอามี่เนี่ยขว้างแม่นกว่าอย่างโน้นอย่างนี้คือทิ้งระเบิดกลับมาที่มาโฮมพอสมควรคือมาโฮมนี่น่าสงสารนะ
ครับ
นี่ต้องพูดก่อน
อืม
นอกจากโดนไทรีคฮิลเนี่ยปีกคนอีกคนหนึ่งที่เคยอยู่แคนซัสซิตี้ชีฟก็คือแซมมี่วัตกินส์เนี่ยตอนนี้ย้ายไปอยู่กรีนเบย์เนี่ย ก็ไปยาหอมหรือว่าไปอวยโรเจอร์แล้วก็ทิ้งระเบิดใส่มาโฮมเหมือนกันนะ ทิ้งระเบิดใส่มาโฮมบอกว่า
ครับ
มาโฮมเก่งนะแต่พอมาเล่นกับโรเจอร์
อืม
มาโฮมเนี่ยคนละระดับกับโรเจอร์เลย พูดแบบเนี้ยตั้มแปลว่าอะไร
<laughs> เออเทรดครั้งนี้เนี่ยนะครับมาอยู่ที่ Dolphins Dolphins จะดีขึ้นขนาดไหนครับพี่
ปีกจะเก่งได้มันไม่ใช่ว่า
อืม
ปีกวิ่งเร็วอย่างเดียวแม่นเร้าอย่างเดียวมันขึ้นอยู่คนขว้างไปให้อ่ะขว้าง
ครับ
ไกลได้ดีแค่ไหนปัญหา question mark ใหญ่ๆมันจะอยู่ที่ทัวร์ก็คือ quarterback ก็มีหรือว่ามีอะไรที่เขาล้อกันอยู่ใน
อืม
Facebook เยอะแยะว่าโอ้ย
<chuckles>
ไอ้ไทรีฮิลวิ่งไปแล้วไอ้นี่ยังขว้างได้แค่10หลา15หลาอย่างเงี้ย มันไม่มีประโยชน์ไงแต่อย่างน้อยๆทีมเอาอาวุธมาให้แล้วเอาตัวจี๊ดๆมาแล้วอ่ะ
ดังนั้น อืม
มันจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าทูอาเนี่ยมันคือคำตอบของไมอามี่ไหม
ครับแน่นอนครับเราตัดเกรดกันด้วยครับพี่สุเมธ
เกรดเนี้ยเนื่องจากว่ามันมีทัวร์เป็นตัวถ่วงอ่ะพี่ให้อยู่แค่เกรด B
<laughs> โคตรโหด
การที่มันมาแล้วมันได้ค่าตัวเฉลี่ยต่อปี 30 ล้านเหรียญสูงสุดในประวัติศาสตร์ปีของ NFL เนี่ยโอเคนี่มันเป็นสัญญาเกียรติยศที่ฮิลได้นะแต่มันก็จะแลกกับการที่ว่าเฮ้ยแล้วผลงานมันจะเป็นยังไงอ่ะ
เออ เออ
มันจะดีขึ้นหรือเปล่ามันจะแย่กว่าเดิมไหม
อืม ครับ
คือดีกว่าเดิมเนี่ยพี่ไม่ค่อยมั่นใจนะขอให้แค่เท่าเดิมเนี่ยพี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะแต่ว่า
ครับ
มันอยู่ที่ทัวร์มันเป็นเครื่องหมายคำถามเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
อืม
มันต้องบอกตรงๆเลยว่าต้องขอโทษแฟนไมอามี่ด้วยว่าทัวร์มันจะเป็นตัวถ่วงได้ถ้าฮิวผลงานไม่ดี
อืม โอ้โฮใครโทรเรียกไอ้เตี๋ยวมาหน่อยดิ
<laughs>
<laughs> ไอ้เตี๋ยวมึง มาวีโต้พี่สุเมธหน่อยดิวะ <chuckles> โอ้เอาไปกี่แต้มนะ
<laughs> อ่าฮะ
3แต้มเหรอหรือ2แต้มนะ
ก็ B เกรด B อ่ะ
เกรดบีเหรอเออเกรดบีก็ประมาณเนี่ยแหละ2ดาวครึ่งอย่างที่พี่สุเมธบอก
เกรด B อ่าอ่าฮะ
เท่ากับ แมตต์ไรอันส์
ประมาณนั้น
เชื่อขนมกินได้เลยครับ2คนสุดท้ายของพี่สุเมธ quarterback แน่นอนครับพี่
ใช่ครับ
ขออันดับที่2ก่อนเลยครับพี่
deshaun watson
อืม
อืม
อืมอืมอืม
คือ ที่ทีม Texans ยอมเทรด Watson ไปที่บราวน์เนี่ย คือส่วนหนึ่งคือเขาไม่อยากจะให้ทีมมีปัญหาเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัว deshaun watson กับทีม Houston Texans เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมี conflict มีอะไรที่ไม่ลงรอยกันมาอยู่พักใหญ่ละแล้วก็ทีม
ครับ
Houston ต้องการที่จะสร้างทีม แล้วการที่เทรด
ครับ
Watson ไปอยู่ที่บราวน์เนี่ยโอ้โหได้สิทธิ์กลับมานี่ถือว่ามหาศาล
เดี๋ยวผมไล่เรียงให้ฟังนะครับเขาบอกว่า 2022 เนี่ยรอบแรกจะโดนไป4คนนะครับ
อืม อืม
4 pick นะแล้วก็ 2023 นะครับก็คือปีต่อไปเนี่ยนะครับรอบแรกจะโดนอีก3คนนะครับ
อืม
2024 รอบแรกจะโดนอีก4ด้วยนะครับ
อืม
เชี่ย
<laughs>
<laughs> โคตรเยอะเลย <laughs>
คือ คือพูดง่ายๆว่าการที่ Houston Texans เนี่ยยอมปล่อยยอมเทรด
อืม
วัตสันไปเนี่ยแต่ดีลที่ได้กลับมาคือสิทธิ์
ครับ
draft เนี่ยเอามาสร้างทีมได้เลย ถ้า
อืม
กึ๋นของ GM ดีพอ
ครับ
สามารถสร้างทีมได้เลย
ครับ ครับ
แล้วการที่วัตสันเนี่ยมาพร้อมคดีนะ
<chuckles>
คือ ทีมบราวน์นี่ถือว่าเสี่ยงมากนะเพราะว่าตอนที่มีการเทรดเนี่ยคดีความมันอยู่นะ
เหรอ ครับ
แต่ว่าหลังจากที่เทรดมาแล้วเนี่ยตอนนี้คดีความสิ้นสุดละตอนแรกก็โดนแค่6แต่ NFL บอกเฮ้ยน้อยไป
ครับ
สุดท้ายก็เลยมาได้ข้อสรุปหลังจากอุทธรณ์แล้วเนี่ยแบน11 เกม แล้วจะต้อง มีการเสียค่าปรับนะวัตสันต้องเสียค่าปรับอีก5ล้านเหรียญ
ครับ ก็อันนี้ก็จำเอาไว้นะครับนวดก็คือนวดนะครับดังนั้นอย่าไปบังคับขืนใจนะครับถ้าสะกิดแล้วเขาไม่ตอบโต้เนี่ยเขาบอกไม่ก็คือไม่นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเดือดร้อนเหมือนนี่ Watson นะครับ
แต่จริงๆนะพี่จะบอกให้เลยว่า
อืม
กรณีของวัตสันเนี่ยถือว่าเป็นกรณีเสียค่าโง่ คือจะว่าแบล็กเมลก็ไม่เชิงนะแต่ว่าพอมีคดีความแบบเนี้ย
ครับ อืม
พวกผู้หญิงคนนี้จะได้ตังค์
ครับก็
24 คดีความที่ว่าไปเนี่ยนะ
อืม
ตกลงยอมจ่ายตังค์และจบคดีไป 23 คดี
เหลือคนเดียว
เหลือแค่คดีเดียว แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องความประพฤติไง
ใช่
NFL เขาค่อนข้างจะเน้นตรงนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีคดีตัวอย่างไม่อย่างนั้นเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าพวกนี้มันนอกลู่นอกทางเยอะไปหน่อย
ใช่ ก็
เพราะฉะนั้นต้องมีการแบนให้เห็น
เออ มีคนส่งข้อความนี้เข้ามาครับพี่
ว่า
เกี่ยวกับเรื่องของคดีความเนี่ยครับ
เฮ้ย มาทำไมวะเรื่องนี้ <laughs>
ได้ด้วยเหรอ ยื่นศาลนี่ได้ด้วยเหรอ <laughs> ถ้ามันไม่โดนแบนมันจะดีขนาดไหนครับพี่ดีลนี้
บราวน์ก็คิดเหมือนกับ หลายๆทีมนะว่าเขาอะขาด quarterback
ครับ
แล้วเขาไม่เชื่อใจเบเกอร์เมฟิลด์เพราะมันน้ำขึ้นน้ำลงผีเข้าผีออก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเขาเลยคิดว่าการได้วัตสันมาน่าจะดีกว่าเบเกอร์เมฟิลด์การเล่นจะหลากหลายกว่า
ถ้าไม่แบนพี่สุเมธให้ดีลนี้กี่ดาว
คือพี่ให้ B บวกนะถ้าไม่มีคดีความพี่เชื่อว่าวัตสันดีกว่าเมฟิลด์พี่เชื่อว่าอย่างนั้น
B บวกเลยนะ ครับแล้วพอกลับกันณสถานการณ์จริงถึงขั้นพังเลยไหม11นัดเนี่ย ทีมที่เทรดไปเสียหายเลยไหมสำหรับ Cleveland Browns
อย่าหวังว่าจะเข้ารอบ
<sighs> ใจร้ายมากเลยอะ
พูดแบบนี้อาจจะทำลายจิตใจของแฟนบราวน์นะตั้งแต่พูดยังไม่เริ่มเกมแรกด้วยซ้ำแต่อย่าลืมว่าปีนี้มันอยู่เบงกอล
ครับ อยู่กับ Bengals อยู่กับ Steelers อยู่กับ
เลเว่น
Ravens
คิดดูว่ามันมหาโหดแค่ไหนอะ11เกมเนี่ยมันโหดนะมันมากกว่าครึ่งฤดูกาลเนี่ย
หนักนะหนักนะ ครับ อืม นะ
มันโหดอ่ะ
ครับก็เดี๋ยวว่ากันไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าดีลนี้ก็เสี่ยงนะครับมันมาพังกับไอ้ผลการตัดสินเนี่ยแหละครับดังนั้นก็เดี๋ยวก็ถือว่า ยับเยินอะนะสำหรับดีลนี้
<chuckles>
Impact เหมือนกันแต่ว่าเป็น
อ่าฮะ
Bad Impact นะครับ
ใช่
<laughs> ดังนั้นถ้าเกิดว่า Watson มาได้แค่ที่2เบอร์1 นะครับที่พี่สุเมธจะเลือกมาเนี่ยแน่นอนเลยครับก็เป็นหนึ่งในทีมที่แกบอกไว้ว่าจะเป็นเกมรุกที่ดูสนุกที่สุดแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมที่จะมีลุ้นขึ้นมาได้นะครับอาจจะ
<chuckles> อ่าฮะ
ถึงขั้นแบบไปเอี่ยวลุ้นแชมป์ด้วยซ้ำไปนะครับกับการมาของเขาคนนี้นะครับ
ก็เป็น Russell Wilson นี่แหละ
ครับ
ที่มาที่ Denver Broncos คือทั้งหมดในการเฉพาะ
อืม
quarterback นะที่มีการ โยกย้ายในฤดูกาลนี้ วัตสันเนี่ยน่าจะคล้ายๆกับเบรดี้มาที่บัคคาเนียสเมื่อ2ปีที่แล้ว แล้วก็คล้ายๆกับแมทธิวสแตฟฟอร์ดย้ายจากไลออนส์มาที่แรมจะคล้ายๆกัน
ครับ จริง The Last Jigsaw
แต่มันจะมีข้อแตกต่าง จาก
ครับ
เบรดี้กับทางสแตฟฟอร์ดอยู่หน่อยก็คือว่า
อืม
วัตสันมากลุ่มที่เราพูดกันหลายต่อหลายครั้งคือมันมากลุ่มโหด
ครับ
มันมาอยู่กลุ่มโหดมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ยกระดับขึ้นมาแต่ว่ามันก็ต้องสู้กันเลือดตาแทบกระเด็นสู้กันแบบเลือดซิบๆอ่ะ
นะก็
แต่อย่างน้อยๆเนี่ยเดนเวอร์พอได้วัตสันทางด้าน Russell Wilson มาเนี่ย มันสู้กับทีมอื่นๆได้
องค์ประกอบทีมเขามีลุ้นขนาดนั้นเลยไหม
ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เพราะอย่าง Denver Broncos เองเนี่ยต้องบอกว่าศักยภาพเนี่ยถือว่าไม่กระจอกนะ
ครับ
คือทีมบุกค่อนข้างโอเคเลยนะ
ครับ
คราวนี้มันก็อยู่ที่ทีมรับแล้วล่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น question mark ของ
อืม
Denver Broncos ก็น่าจะอยู่ที่ทีมรับ นะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าทีมบุกก็น่าจะอยู่ที่แนว
เออ
น่าอยู่ที่แนว
ครับ
มีส่วนในการที่จะช่วยวิลสันเนี่ย
ครับ
ในการขว้างบอลได้ดีขึ้นไหม คือวิลสันเนี่ยหนีจากซีฮอค ในเรื่องของการที่ต้องโดน sack เป็นลูกขนุนเนี่ย หวังว่ามาที่เดนเวอร์เนี่ยมันจะไม่โดนแบบนั้น
<laughs> มึงไม่ป้องกันกูเลยนี่คำบ่นของเขา
คือดีลที่ทางซีฮอคเนี่ย
ครับ
จะได้ก็คือว่าได้สิทธิ์ draft รอบแรก2หน รอบ2 2 หน
ครับ
รอบ5
ครับ
1หน แล้วก็ยังมีแถมผู้เล่นอีก3คน
ครับได้ใช้ไหมอะผู้เล่นที่แถมมา
ก็จริงที่ นอแฟนน่าจะได้ใช้ดูล็อกไม่น่าจะได้เป็นตัวจริงนะ
ครับ Shelby อะ
ดูล็อกดูจากฟอร์มไม่น่า เชลบี้ก็อาจจะเอามาเป็นตัวที่แบบ rotate ก็คือเอามาสลับใช้ได้บ้าง
ครับ เอาล่ะนะครับคุณผู้ชมนี่ก็คือตัวเลือกที่เรานำมาพูดคุยกันนะครับกับการคัดเลือกคัดกรอง
ครับ
Tocktum Talk NFL season 2กลับมาแล้วนะครับวันนี้คุยกัน
อือฮึ
กับ5คน5เทรดนะครับ5เทรดที่ดูแล้ว
อ่าฮะ
Impact กับเกมมากที่สุดนะครับเลือกโดยพี่สุเมธ
อือฮึ
รัตนเพ็ญชาตินะครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็กดเขียนเอาไว้ข้างล่างเลยนะครับก่อนจากกันนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้กลับมาพบกันบ่อยๆนะครับเอาล่ะและนี่คือทั้งหมดในทีนี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะฮะบ๊ายบายฮะ
อ่าฮะ อือฮึ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Best 3ของ UR Mikami ของคุณเนี่ยมีตัวเลขรหัสอะไรบ้างนะครับ
ถ้าเป็นพี่ในเรื่องแรกพี่เลือก SSNI 344 3
เรื่องนี้มันมีเสน่ห์ยังไงครับพี่
อันนี้จะจี๊ดจ๊าดหน่อย อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจจะเป็นเรื่อง
อืม
SNIS 986 เป็นไอดอลเป็นไอดอล
อื้อฮือเออๆ
อีกอันหนึ่งไม่รู้จะชอบหรือเปล่าเอาลองดู SSNI 674 อันนี้เจ้านายลูกน้อง
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ